กราบสวัสดีพี่น้องเสื้อแดงที่เคารพรักครับ สู้จริงๆเลยสู้ทุกที่สู้ทุกแห่งหนสู้ทุกครั้ง สุดยอดสุดยอดสุดยอด พี่น้องครับวันนี้ต้องกราบขออภัย วันนี้ขอไม่เปียกหนึ่งวัน เพราะว่าลูกสาวลูกชายป่วยทั้งบ้าน ถ้าพ่อป่วยคนคนนี้แม่ก็ซวยแล้วครับ ผมมีเมียคนเดียว <laughs> อย่าพูดต่อเดี๋ยวจตุพรเตะผม <laughs> วันนี้เลยเอาเปรียบพี่น้องโดยการขออนุญาตไม่เปียกหนึ่งวันกราบขออภัยพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เรามีการแข่งขันฟุตบอลยูโรดูกันบ้างไหม ผมว่าส่วนใหญ่ดูฟุตบอลยูโร4 ปีที่แล้วสเปนได้แชมป์ ปีนี้มาแข่งอีกครั้ง ปีนี้ใครได้แชมป์ไม่รู้4 ปีหน้าก็มาแข่งใหม่หาแชมป์ต่อไปเรื่อยๆเหมือนการเลือกตั้งเดะ พี่น้องดูครับดูฟุตบอล นักเตะก็เล่นตามกติกามารยาทใช่ไหมครับ แข่งแมตช์นี้แข่งแล้วแพ้ทีมที่แพ้ต้องไปปรับปรุง ไปดูว่าจะปรับปรุงตัวเองยังไงเปลี่ยนทีมแข่งยังไงเพื่อแมตช์หน้าจะเอาชนะคู่แข่งให้ได้ ไม่มีหรอกครับพอแพ้แล้วก็ไปเชิญชวนแฟนบอลมาล้มผลการเลือกตั้ง อาภิสิทธิ์บอกว่าเป็นแฟนบอล เชียร์แมนซิตี้ ชอบดูฟุตบอล ดูฟุตบอลบ่อยๆแต่ดันไม่เสือกรับรู้กติกาการเล่นฟุตบอลมาเลย ฟุตบอลเตะแพ้แล้วไปปรับเปลี่ยนทีมเปลี่ยนกลยุทธ์แข่งใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าแข่งแล้วแพ้แพ้แพ้ก็เปลี่ยนหัวหน้าทีมเปลี่ยนกัปตันทีมเปลี่ยนไปเลย เลือกตั้งก็เหมือนกัน เลือกตั้งครั้งนี้แพ้ แพ้ก็ต้องปรับยุทธศาสตร์ปรับนโยบายเปลี่ยนผู้สมัคร ถ้ายังแพ้อีกก็เปลี่ยนหัวหน้าพรรคเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคใช่ไหมครับ ไปที่แข่งก็แพ้ แพ้แล้วไม่รับผิดชอบ แทนที่จะเปลี่ยนผู้สมัครเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคไม่เอาร้องขออำนาจนอกระบบมาให้ช่วยอีกแล้ว พี่น้องครับเกมวันนี้เหมือนเกมเมื่อปี 2551 เดะเดะ เกมทุกอย่างเหมือนกันเดะเดะ เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว ในปี 2551 มวลชนเสื้อแดงยังไม่เข้มแข็งเท่ากับวันนี้ วันนี้ดุลของอำนาจมันเปลี่ยนแล้ว ตอนนั้นไม่มีมวลชนมีแต่รัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายไม่มีมวลชนหนาแน่นขนาดนี้ เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ ตบหัวคุณสมัครลงจากตำแหน่ง เตะตูดคุณสมชายลงจากตำแหน่ง วันนั้นไม่มีใครทำอะไรใช่ไหมครับ วันนี้เล่นเกมเดิม จะผลักคุณยิ่งลักษณ์ลงจากตำแหน่ง ยอมไหมครับ เรายอมไม่ได้ เราเลือกตั้งมากับมือ เราอยากให้เธอบริหารประเทศอยากให้เธอแก้ปัญหาของประเทศนี้ที่มันมีปัญหาความไม่ถูกต้องหมักหมมสะสมมาหลายๆเรื่อง เราอยากให้เธอทำ เราอยากให้เธอแก้เราอยากให้คนไทยมีความสุขใช่ไหมครับ นี่เอาอีกแล้ว มาเกมเดิม พี่น้องครับ เมื่ออาทิตย์กว่าๆที่บุรีรัมย์ มีการประชุมสจนัดกินข้าวกันในกลุ่มเขาประชุมสจ มีนักการเมืองใหญ่แห่งบุรีรัมย์ พูดกับกลุ่มสจว่า อีกไม่นาน จะมีคนบุรีรัมย์ มีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นี่แสดงว่าเขาไม่ได้ฝันแสดงว่าเขาทำจริงๆ ไอ้นี่เป็นเครื่องบ่งชี้ใช่ไหมครับ ชัดเจนใช่ไหมครับ วันนี้เกมเดิมในปี 2551 พี่น้องดูครับ กลุ่มพันธมิตรทุ่มสุดตัว ยึดทำเนียบแล้ว100 กว่าวันนึกว่าจะได้ผลแต่ไม่ได้ผลใช่ไหมครับ ไล่คุณสมัครไปแล้วคุณสมชายมาแทน ยึดทำเนียบแล้วก็ไม่ได้ผลคราวนี้ยึดสนามบินอีก สุดท้ายก็ได้ผลเพราะศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเป็นตัวช่วยในการล้มคุณสมชายครับ ท่านสมชายไม่มีโอกาสไปนั่งทำงานในทำเนียบสักวันเดียวหนึ่ง โฆษกรัฐบาลในขณะนั้น อยู่ข้างหลังผมเนี่ย ไม่มีโอกาสนั่งทำงานในทำเนียบสักวันหนึ่ง ชื่ออะไรไม่รู้หน้าตาคุ้นๆ วันนี้ เขาจะใช้วิธีการเดิมวันนี้พันธมิตรทุ่มสุดตัวก็ไม่ได้เพราะพันธมิตรไม่มีต้นทุนทางการเมืองแล้ว คนไม่เอาคนไม่เชื่อแล้วใช่ไหมครับ ในปี 48 49 พันธมิตรเรียกคนมาได้ 4-5 หมื่นนะ ตอนนั้นคนเยอะเพราะคนเชื่อ เพราะเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไป คนรู้ว่าอะไรคืออะไรอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จอะไรคือปิ้นป้อนหลอกลวงอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคนรู้ วันนี้พันธมิตรเป่านกหวีดปี๊ด มา500เป่าปี๊ดมา300หลังๆไม่กล้าเป่าครับพี่น้อง ชุมนุมใหญ่ระดมพลทั้งประเทศ ตอนที่ออกทีวีจำลองแถลงข่าวปานเทพแถลงข่าวเป่าปี๊ดเรียกพันธมิตรทั่วทั้งประเทศมาไม่ถึงพันกัน วันนี้พันธมิตรไม่มีต้นทุนทางการเมืองเพราะคนหูตาสว่างแล้วว่าพวกคุณไม่ได้ทำเพื่อประเทศพวกคุณทำเพื่อทำลายคุณทักษิณเท่านั้นเอง วันนี้พอพันธมิตรไม่มีต้นทุนเรียกคนไม่ได้ประชาธิปัตย์เลยต้องออกมาเองไงครับพี่น้อง วันนี้ไปร่วมจัดม็อบกับพันธมิตร ขนคนมาให้ ขน ถ้าไปดูรถบัสรถตู้รู้เลยเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์จันทบุรีระยองชลบุรีสุราษฎร์ภูเก็ตชุมพรนครศรีธรรมราชก็มา รถพื้นที่ประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง วันนี้จันม็อบเอง ในสภาก็ทุ่มสุดตัว เทหมดหน้าตัก ไม่เห็นแล้วครับปาแฟ้มก็เอา ด่าประธานก็เอา บุญยอดก็เคยให้ฮิตเลอร์ตอมแต๋วแตกไปครั้งแล้ว กระชากแขนประธานก็เอา เอาเก้าอี้ไปซ่อนก็เอา วันนี้ทำทุกอย่างแล้ว บอกว่าทำเชิงสัญลักษณ์ แต่สุดท้ายมันเป็นอัปลักษณ์ วันนี้ทุ่มหมดหน้าตัก ขนาดทุ่มแบบนี้ทุ่มสุดตัว ผู้ใหญ่ในพรรคแทนที่ห้ามปรามเป่าครับคุณชวนกลับสนับสนุนอีกบอกว่าก็ทำไปเพราะว่าไม่รู้จะทำไงเพราะเกิดเผด็จการรัฐสภาคุณชวนบอกอย่างนั้น ปี้ชวนของผมนี่ แกไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบ เวลาแกแพ้การเลือกตั้งแกกล่าวหาพรรคที่ชนะบอกว่าเป็นเผด็จการสภาทุกทีครับ วันนี้เขาทุ่มทั้งพรรค ทุ่มหมดตัวทุ่มหมดหน้าตัก ทุ่มในสภาไม่พอวันนี้มาจัดม็อบแข่งกับเสื้อแดงครับพี่น้อง แล้วเวลามาจัดม็อบดูสิครับ จัดเก้าอี้เต็มเลย แล้วคนมานั่ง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  ผมไม่พูดนะครับที่เขาบอกว่ามีการจ่ายคนละ200 300อันนั้นช่างเขาไป แต่ว่าจะมาจัดม็อบแข่งกับคนเสื้อแดงก็จัดเก้าอี้ให้เต็ม พอจัดเก้าอี้แล้วมันจะได้แถวเว้นแถวแถวเว้นแถวแถวเว้นแถวจะได้ดูเด้ง ถ่ายรูปจะได้ดูดี ถ้ามานั่งเหมือนเรารับรองหลงเหลงครับพี่น้องครับ วันนี้จัดม็อบมาใส่ไล่ป้ายสีตามที่ต่างๆเมื่อคืนก็มาตรงนี้แหละ เมื่อคืนมาพูดคืนเดียวพี่น้องครับแถวนี้น้ำเน่าเป็นแถว สุเทพเทือกสุบรรณ กล้าพูดเท็จ บอกว่าคุณทักษิณชวนให้คุณสุเทพมาร่วมรัฐบาล เชื่อไหมครับ พี่น้องก็คิดเหมือนผม เชื่อก็ควายเลยครับ คุณสุเทพคนนี้ไม่ใช่เหรอ กล่าวหาพวกเสื้อแดงเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม กล่าวหาเสื้อแดงเป็นพวกล้มเจ้าใช่ไหม ทำผังล้มเจ้ามาใช่ไหมครับสุดท้ายผังลวงโลก บอกว่ามีชายชุดดำใช่ไหมครับ สุดท้ายผมรู้มีชายตัวดำแขนคด บอกว่าเสื้อแดงฆ่ากันเองใช่ไหมครับ บอกว่าเสื้อแดงเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผาศาลากลางใช่ไหมครับ สุเทพพูดทุกอย่างแต่ตรงกันข้ามหมดครับพี่น้องครับ บอกคุณสุเทพ ผมไม่ใช่พรเทพเตชะไพบูลย์ พรเทพเชื่อสุเทพแล้วเป็นไงเสียเมีย สุเทพเมียผมยังสาวผมไม่เชื่อคุณหรอก ถ้าพี่น้อง โกหกหลอกลวง ใครไปชวนคุณมาเป็นรัฐบาล ตอนเป็นรัฐบาลคุณก็สั่งฆ่าประชาชนคนตายแยะคุณกำลังจะติดคุกอยู่แล้วใครจะชวนคุณสุเทพ คนอย่างคุณต้องเอาเข้าคุกล็อกกุญแจให้แน่นย้ายออกมาสร้างปัญหาให้ประเทศนี้อีกต่อไป เมื่อคืนตรงนี้ อภิสิทธิ์บอกว่า เสื้อแดงถูกทักษิณหลอก วันนี้คุณทักษิณกำลังออกกฎหมายนิรโทษกรรม ผ่านกฎหมายปรองดอง เพื่อตัวเขาเอง ทักษิณกำลังเร่งรัดการแก้นูนเพื่อประโยชน์คุณทักษิณคนเดียว อภิสิทธิ์กล้าพูดอย่างนั้น พี่น้องครับ อภิสิทธิ์จนถึงป่านนี้ยังไม่เปิดหูเปิดตาเปิดใจยังไม่รับรู้ว่าการแก้นูนนั้นเป็นความต้องการของคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมครับ เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นความต้องการของคนทั้งชาติ ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ประเทศไทยจะอายคนทั้งโลกไปอีกนาน ส่วนเรื่องปรองดองเราเห็นแก่ประเทศนี้ เราอยากปรองดอง แต่เราไม่ต้องการปรองดองกับฆาตกรสั่งฆ่าประชาชน พวกผมสนับสนุนพรบปรองดองฉบับที่ณัฐวุฒิเป็นคนนำเสนอ เราจะไม่ปรองดองกับฆาตกร ผมเบื่อหน้าฆาตกร นั่งในสภาก็พูดได้ทุกวี่ทุกวัน ทำปั้นจันก็เจอ พูดแบบไม่อายใคร ผมเองขนาด นั่งฟังยังอายแทนพี่น้อง เขาพูดโกหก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 ทุกวี่ทุกวันจนเขาคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง เขาพูดจนผมจะเชื่อเฮ้ย แต่แดงเราที่ผ่านมาเราเข้าใจผิดหรือยังไง พี่น้องครับ ฟังพวกนั้นพูดในสภาฟังแล้วเครียด เครียดจนผมขาว ผมขาวเครียดอีก เพราะผมขาวคล้ายป๋าไปทุกวันแล้ว